สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะคะ เราได้กลับมาเจอกันในรอบ 10 เดือนแล้วเนาะก็คือ ไม่ได้ทำ คลิปดูดวงรายเดือนให้มานานมากแล้ว ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เคลียร์อะไรได้ลงตัวมากขึ้นเนาะ ไม่แน่ใจว่าพอผ่านเดือน มกรากุมภากันมาแล้วเนี่ยเข้าสู่ปีใหม่แล้วชีวิตเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ว่ายังไงนะคะ เราก็มาอัปเดตดวงกันดีกว่าว่า การเงินการงานความรักเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จะเป็นยังไงต่อไปในเดือน มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก่อนอื่นมาดู คีย์หลักละกัน กุญแจสำคัญ ของดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วง นี้จะเป็นยังไง มีอะไรที่ต้องรู้บ้าง Practice self love นะคะ Accept all parts of yourself คนที่เกิดวันเสาร์ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าอยากให้คุณน่ะ เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง หรือว่า ลองมองหาวิธีอีกก็ได้ว่า การที่เราจะรักตัวเอง ทำเพื่อตัวเอง ได้ยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะ มันจะต้องทำอะไรบ้าง ทำแบบไหนยังไง แล้วมันจะมีหลายๆคนที่รู้สึกว่าอาจจะโดดเดี่ยว หรือว่ารู้สึกแย่ๆตอนนี้ ขอให้ เรียนรู้ที่จะโอบกอดตัวเองนะคะ ไม่แน่ใจเจออะไรกันมา เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะว่าเรื่องไหนอะไรยังไงบ้าง มาดูเรื่องของการเงินกันก่อนดีกว่า การเงินเป็นยังไง การเงินของคนวันเสาร์ ช่วงนี้นะคะ เหมือนมีการแบบ ศึกษา ละกัน น่าจะแบบศึกษาหาข้อมูลในการที่จะ ทำมาหากิน ทำเงินมากขึ้น อยากจะหาเงินได้มากขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเรากำลังจะเปลี่ยนแปลง ฉันจะต้องขยับขยาย ฉันจะต้อง ทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ฉันน่ะ ได้เงินมากขึ้น อยากจะแบบ ประสบความสำเร็จมากขึ้น อยากที่จะ บางคนคืออยากได้เงินเดือนมากขึ้น มีหลายๆคนนะคะที่แบบตัดสินใจลาออกจากงานประจำ เพื่อที่จะได้เงินเยอะขึ้น ประเด็นคือ ก็อยากจะ เอามาเพื่อดูแล ครอบครัวนะคะ มาแบบ ดูแลลูกเมียอะไรแบบนี้นะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ยังหาข้อมูลและยังตัดสินใจอยู่ ในเดือนมีนาคมนี้ก็ ค่อยๆคิดไป แล้วเดือนเมษายนค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไง ประสบความสำเร็จในการหางานใหม่แล้วหรือยังนะคะ แต่โดยรวมก็คือไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะ มาดูเรื่อง การงานกันบ้างนะคะ การงานเป็นยังไงบ้าง เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ เรื่องการงาน คนวันเสาร์ ทำไมช่วงนี้ไพ่แบบเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับอะไรจะออกมาเยอะเหมือนกันนะ เรื่องการงานนะคะ ก็คือว่า น่าจะรอคอยข่าวดีอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง หรือว่ารอคอยผลลัพธ์อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับงาน หลายๆคนคือ ไปดีลธุรกิจ ไปตกลงค้าขาย หรือว่า รอการตอบรับบางอย่างอยู่ นะคะ แล้วก็อาจจะมี บางคนที่เจออุปสรรคต้องต่อสู้ฝ่าฟัน โดยเฉพาะพวกแบบ ที่ทำส่งออกนำเข้า หรือติดต่อเกี่ยวกับต่างชาติ หรือบางคนก็มีการ เหมือนเปลี่ยนสายงาน หรือว่า เช่นค้าขายก็อาจจะไปหาลูกค้าที่เป็นกลุ่มใหม่ เปลี่ยนแปลงไปต่างจากเดิมไม่เหมือนเดิม แล้วมันมีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือต้องสู้เยอะเยอะอะค่ะ แล้วก็ถามว่าดีไหมดีนะคะ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆในอนาคต จะได้รับการตอบรับที่ดี มั่นคง แล้วก็ร่ำรวยทำเงินได้ นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอคอยหน่อย แล้วก็ต้องต่อสู้หน่อย ฝ่าฟันหน่อย ยิ่งใครที่ค้าขายเนี่ยจะชัดเจนมาก มันเป็นช่วงของการ รอคอยแล้วก็ฟันฝ่านะคะ ส่วนคนที่ ทำงานประจำอะไรพวกนี้ก็คืออาจจะมีอุปสรรค บ้าง งานไม่ราบรื่น มี ปัญหาเกิดขึ้น ไม่เคยเกิดก็เกิด ก็มันเป็นช่วงอะค่ะ จังหวะเวลาที่ เป็นช่วงให้เราอะได้พิสูจน์ฝีมือว่างั้นนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลย ยังไงผลตอบแทนผลลัพธ์ ที่จะเกิดขึ้นน่ะ ดีงามแน่ๆนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก ภาพรวมของความรักก่อนแล้วกันนะ ความรักโดยรวมของคนวันเสาร์เดือนมีนาคมเป็นยังไงบ้าง โอ้ ก็ เดือนมีนาคมนะคะ มันจะเป็นช่วงที่ หลายๆคน มี แพลนมีแผน ที่จะจัดงานวิวาห์อยากจะแต่งงาน เป็นไปได้สูงมากนะคะ แล้วก็ หลายๆคนที่อาจจะแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็ คงอยู่ในภาวะที่กำลัง วางแผนขยับขยายอะไรเกี่ยวกับ ครอบครัวเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนที่เป็น คนโสดอะค่ะ คนโสดโสดมากๆเนี่ย โสดมากๆอะก็เป็นไปได้ว่า จะ มีเป้าหมายอะเหมือนมีเป้าหมายอยู่ แล้วเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เจอคนที่ เคยเจอเคยรู้จักมาก่อน หรือว่าเป็นคนที่ เพื่อนเก่า เพื่อนร่วมงานเก่า หรือ เคยเจอกันมาก่อนอะ แล้วก็มีโอกาสว่าคนคนนั้นจะ เป็นคู่ของคุณนะคะ ส่วนคนที่คนคบคนคุยแบบความสัมพันธ์ยัง ไม่ชัดเจน หรือว่ายังไม่ได้มีสถานะซะทีเดียวอ่ะ อันนั้นก็ อยู่ในช่วงของการเลือก การ ตัดสินใจที่จะขยับขยายสถานะ อาจจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งเขานะคะ ที่ตัดสินใจที่จะขยับ สถานะเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมานะ แล้ว ถ้าคนที่แบบคบมีสถานะแล้วก็จะแบบ จะขยับขยาย สถานะเหมือนกัน วางแผนแต่งงานเหมือนอย่างที่ไพ่บอกไปตอนแรกนะคะ ส่วนคนที่ มันจะมีประเด็นที่ว่าถ้าเป็นคนโสดแบบ ไม่สนิทอาจจะเพิ่งโสดหรือว่า เป็นคน ความรักสถานะที่มีปัญหากันอยู่ อาจจะแยกจากกันแยกกันอยู่หรือว่าเลิกกันเพิ่งเลิกกัน ก็มีแนวโน้มว่าคนคนนั้นจะกลับมานะคะ อาจจะกลับมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจ แล้วจะ กลับมาคืนดีกันว่างั้นเถอะ คืออะไรอะไรมันจะดีขึ้นหลังจากที่แยกจากกันนะคะ ไหนดูซิว่า ความรัก มันมีพลังงานแบบไหน เป็นหลัก ของคนเดือนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนมีนาคม You deserve love น่าจะ คู่กันกับ ใบนี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เพราะว่าไพ่เขาบอกว่า คุณน่ะเป็นคนที่คู่ควรกับความรัก นะคะ คุณเหมาะสมที่จะมีความรัก หลายๆคนกำลังท้อค่ะ หลายๆคนกำลัง ว้าเหว่โดดเดี่ยว หรือหลายๆคนกำลังรู้สึกแย่อาจจะ สถานการณ์ของความรักที่มันเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าบางคนก็โสดมานานถอดใจแล้ว คนที่เกิดวันเสาร์เขาอยากจะบอกว่า เทวดาเนี่ยอยากจะบอกคุณว่า คุณคู่ควรกับความรัก คุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก และคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือ หันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ เพราะจริงๆแล้วความรักที่ดีและความสำเร็จในเรื่องของความรักน่ะ รอคุณอยู่นะ แค่อย่าถอดใจแล้วก็ต้องรู้ก่อนว่าเรา ต้องการอะไร รักตัวเองมันเป็นยังไง และคนที่เข้ามาเขาจะ คู่ควรที่จะดูแลคุณแบบนั้นค่ะ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเรารักตัวเองหรือยัง ดูแลตัวเองดีหรือยัง เราคู่ควรกับความรักแบบไหน เราจะยังไม่เจอความรักที่ดีหรือประสบความสำเร็จนะคะ อยากให้เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ จิตใจเข้มแข็งนะคะ แล้วก็อย่าถอดถอนใจในเรื่องความรักนะ ให้อีกหนึ่งใบละกัน ไพ่อยากจะบอกว่าอะไร โอ้ give your relationship a chance ก็คือว่า work on your partnership ก็คือว่าอีกพลังงานหนึ่ง สำหรับคนที่หนึ่งคนโสดนะ คนโสดที่แบบไม่มีใครเลยเหมือนกัน การที่กลับมารักตัวเอง มันจะทำให้คุณมีโอกาสได้ พบความรัก แล้วบางคน ก็โสดแหละ มีคนเข้ามา แต่ก็ ยึกยึกยักยักดีหรอ นั่นนี่นู่น จะบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คนคนนี้จะใช่ให้โอกาสตัวเองนะคะ จะมองว่าให้โอกาสเขาไหม มันคือการให้โอกาสตัวเองค่ะ ที่จะได้พบความรัก เพราะจริงๆคุณคู่ควรกับความรัก ให้โอกาสความรักให้เกิดความสัมพันธ์นะคะ แล้ว บางคนน่ะ เพราะความไม่แน่ใจ หรือโดยเฉพาะไม่แน่ใจว่า เฮ้ย มันจะจบหรือเปล่า มันจะไม่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวก็เลิกกันหรือเปล่า เอ้ย เขาจะชอบฉันจริงหรือเปล่า เอ้ย ฉันเป็นแบบนั้นนะ แบบนี้นะ เหมือน ไม่แน่ใจในตัวเอง หรือหลายๆคนน่ะ ถึงขั้นดูถูกตัวเอง เพราะงั้นอยากจะบอกเลยนะคะว่า อย่าดูถูกตัวเองค่ะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักจริงๆ คุณมีโอกาส และโอกาสนั้นมาถึงคุณต้องให้โอกาสในความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะคะ ไหนดูซิ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคนที่เกิดวันเสาร์ เป็นคำแนะนำโดยรวมนะ ดูซิ เดือนมีนา อยากจะแนะนำอะไร Change your focus คือตอนนี้เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะ อาจจะมีความคิด เช่นเรื่องนี้ เรื่องการ เทคแคร์ ดูแลตัวเอง หรือว่าภาพที่มองตัวเองค่ะ หรือมองเกี่ยวกับอนาคต หรืออะไรก็ตาม ไพ่แนะนำว่าให้เปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนสิ่งที่เรากังวลแล้วกัน สิ่งที่เราจับจ้อง สิ่งที่เราจดจ่อ ลองเปลี่ยนมันดู บางคนอาจจะมองว่า เช่นเรื่องความรักใช่ไหม ฉันไม่ดี ฉันไม่นั่นไม่นี่ เปลี่ยนจากฉันไม่ดีเป็น เอ้ย คนรักที่ดีที่ฉันอยากได้เป็นแบบไหน เฮ้ย คนคนนี้ใช่หรือเปล่า มองดูที่เขาอะค่ะ ไม่ใช่ดูที่เราอย่างเดียว หรือว่าเรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิตใดๆก็ตาม มันเป็นโอกาสที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงความคิดแล้วมันจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ อีกหนึ่งใบ Let universe surprise you นี่แปลว่าอะไร แปลว่า ให้ปล่อยให้จักรวาลนะคะ เขาได้เซอร์ไพรส์เรา เขาทำให้เราประหลาดใจ เราจะได้เจอสิ่งอะไรที่ดีมากๆ ดีเกินกว่าที่เราคาดหวัง ดีเกินกว่าที่เราต้องการอีก ประเด็นสำคัญคือเราต้องเปลี่ยนโฟกัสนะคะ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนสิ่งที่เราจดจ่อ แล้วจักรวาลเนี่ยจะทำให้คุณรู้เองว่า เฮ้ย ไอ้ที่มันดีเนี่ยมันดียังไง ไอ้ที่มันดีกว่านี่มันดีกว่ายังไง แล้วแบบดีเกินคาดอะมันเป็นยังไงนะคะ แปลว่ามันมีอะไรดีๆรอเราอยู่นะ แค่เราเปิดใจนะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายคำแนะนำจากจักรวาล Universe จะบอกว่าไงสำหรับ Universe นี่ก็ Universe เห็นไหม หนึ่งใบนะคะ Protect yourself first คำนี้คุ้นๆไหมคะ เริ่มต้นและปิดท้ายด้วยการที่คุณต้อง รักตัวเองและ protect ตัวเองก็คือปกป้องตัวเองค่ะ ปกป้องที่ว่าคือหนึ่ง ให้เกียรติตัวเอง อย่างที่บอกว่าอย่าดูถูกตัวเอง สองคือ การที่เรา เลือกที่จะมองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็ ปกป้องตัวเองจากคนที่ไม่ดีสถานการณ์ไม่ดี อย่าปล่อยให้เราเป็นเหยื่อ อย่าปล่อยให้เรา เป็นทางเลือก หรือว่า อะไรที่เราทำเพื่อตัวเองได้ เราก็ต้องทำ นะคะ การที่เราปกป้องตัวเองมีอะไรบ้าง จริงๆเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์อาจจะพอรู้แล้วแหละว่า เอ้ย ตอนนี้เรากำลังรู้สึก แย่บางเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง เพราะงั้นเปลี่ยนมุมมองที่มีกับตัวเองนะคะ เปลี่ยนมุมมองกับสิ่งที่เรารู้สึกกับตัวเอง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่างที่เรา ไม่คาดคิดเลยอะ อยากจะให้เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะคะ ลองทำแบบนี้ดู หวังว่าในเดือนเมษายนน่ะ เดือนถัดไปจะได้รับข่าวดี ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องตามที่วาดฝันไว้นะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าจะได้รับข่าวดีหรือเรื่องดีๆ เกินกว่าที่คิดไว้อีก ยังไงก็ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ กดกระดิ่งหรือว่า ได้ผลยังไงบอกมาด้วยนะคะ จะได้รู้ว่า เพจ The PUI deka Tarot Channel The PUI deka Tarot เนี่ย สามารถแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้ แล้วก็ได้ผลนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ